เงินหยวนจะมาแทนเงินกีบ จีนจะมากลืนลาว ลาวจะเป็นมณฑลส่วนหนึ่งของจีนทำไมถึงได้ทำข่าวมาเป็นลักษณะนั้นนะครับ แล้วคุณรู้ไหมครับว่าในทั่วโลกนี้เนี่ยมีใครใช้เงินหยวนบ้าง แล้วไทยก็ใช้เงินหยวนด้วย สบายดี สวัสดีครับ มีข่าวใน YouTube หลาย ๆ ช่องเลยนะฮะทำข่าวออกมาในลักษณะของที่ว่าตอนนี้นะลาวอนุมัติใช้เงินหยวนนะฮะ แล้วก็กลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้จะไม่มีกีบแล้วนะ โดนจีนกลืนไปเรียบร้อยแล้ว เป็นส่วนหนึ่งเป็นมณฑลของจีนไปเรียบร้อยแล้ว ทำข่าวออกมาดราม่าเยอะแยะมากมาย วันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะทำไมประเทศอาเซียนนี้มาใช้เงินหยวนกัน ผู้ว่าการแบงก์ชาตินะฮะธนาคารของสปปลาว และผู้ว่าการธนาคารของจีนครับได้มาตกลงทำ MOU กัน เพื่อที่จะลงนามให้สกุลเงินหยวน ให้เป็นเงินสกุลที่มีการชำระบัญชีกันระหว่างประเทศครับของสปปลาวกับของจีนครับ ร่วมกำหนดกลไกกันนะฮะเพื่อมีการแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างกัน โดยไม่ต้องอ้างอิงเงินดอลลาร์สหรัฐ อ้างอิงหมายความว่ายังไง ถ้าเกิดว่าอยู่ที่เมืองไทยใช่ไหมฮะ เมืองไทยเนี่ยเราจะอ้างอิงด้วย US ดอลลาร์ในหลาย ๆ สินค้านะฮะ ซึ่งเขามีการค้าการขายกันระหว่างประเทศ แล้วก็ทุกวันนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราจะขายของกันอยู่ในเมืองไทยเนี่ย เราใช้เงินบาทครับ เราจะไม่ได้อ้างอิงของเงินเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ อย่างเช่นเราจะซื้อรถยนต์ประมาณ 700,000 800,000 ล้านห้าถ้าเกิดว่าซื้อบ้านก็ประมาณสัก 5 ล้าน 10 ล้าน เราจะพอมองออกว่า 5 ล้านอยู่ประมาณขนาดไหน แต่ที่สปปลาวครับเขาใช้เงินกีบครับ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เขายังใช้เงินกีบนะฮะ บ้านใกล้เรือนเคียงกันระหว่างไทยกับลาวนะครับ ก็บางทีก็ใช้เงินบาทกันได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสปปลาวตอนนี้เขาได้มีมาตรการก็คือเขาให้ใช้เงินกีบครับนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีผมจะไปที่สปปลาวไปงานบางงานนะครับ แล้วก็ผมก็ลืมแลกเงินฮะด้วยความที่มีความรู้สึกไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวคงใช้ได้นะฮะ แต่ที่ไหนได้เขาไม่ได้รับเงินบาทครับ งานนั้นผมก็เลยให้แอดมินอ้อย <laughs> แล้วก็น้องกี้นะฮะเป็นคนจ่าย ผมก็เลยสบายเลยไม่ต้องจ่ายเงินเนาะ ทีนี้ในส่วนของสปปลาว สินค้าทั่วไปเนี่ยเขาใช้เงินกีบครับ แต่ถ้าเกิดเป็นรถยนต์เขาจะใช้เงินดอลลาร์เป็นตัวอ้างอิงครับ อย่างเช่นรถคันนี้ 20,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ก็จะคนไทย คนลาว หรือว่าคนต่างชาติก็จะพอมองออกนะ อ๋อ รถคันนี้มันราคาประมาณขนาดนี้ รถคันนี้นะประมาณ 30,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐครับ อย่างเช่นแล้วก็บ้านนะฮะ บ้านหลังใหญ่ๆเนี่ยก็อาจจะมาว่าบ้านหลังนี้อยู่ที่ประมาณ 200,000 เหรียญสหรัฐเนี้ยก็จะพอมองออก เราตีมาเป็นเงินไทย อ๋อ เยอะประมาณขนาดนั้นเชียว แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ บอกว่ารถคันนี้มูลค่าถึง 1,200 ล้านกีบ เราก็จะงงครับ1,200 ล้านกีบมันเท่าไหร่ มันก็เลยไม่เป็นสากล การอ้างอิงของ เงินตราระหว่างประเทศที่เป็นสากลก็คือตลอดมาเนี่ยเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนี่ยครอบคลุมไปเกือบทั่วโลกรวมทั้งอาเซียนด้วย แต่ขณะเดียวกันตอนนี้จีนมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะฮะแล้วตอนนี้เองต่างชาติหรือทั่วโลกเนี่ยกลับกลายเป็นว่าชำระเงินและทำการค้าการขายกันด้วยเงินหยวนแซงหน้าสหรัฐไปที่เรียบร้อยแล้วครับด้วยอัตราด้วย 48% ทำให้เงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยตกมาเป็นอันดับ 2 เหลือเพียงแค่ 46% และหนึ่งในนั้นก็มีไทยอยู่ด้วย ซึ่งจริงแล้วเนี่ยลาวเองเนี่ยเขาก็ประกาศใช้นะครับ แล้วก็มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องโลกดราม่าเลยว่า <laughs> จีนจะมากลืนลาวเลยไม่ใช่เลยนะครับ ขณะเดียวกันจีนเองก็สนับสนุนครับให้นานาประเทศเนี่ยใช้เงินสกุลท้องถิ่นเป็นหลักครับ แต่ให้ใช้เงินหยวนเป็นลักษณะของการอ้างอิง แล้วก็ชำระการขายกันในระหว่างประเทศ เพื่อมีผลประโยชน์ที่มากขึ้น แล้วทำให้อาเซียนเนี้ยแข็งแรง แล้วคุณรู้ไหมครับว่าในทั่วโลกนี้เนี่ยมีใครใช้เงินหยวนบ้าง ประเทศต่างๆเนี่ยหันมาใช้เงินหยวนนี่เนี่ยเยอะขึ้นมากๆเลยนะครับ อย่างเช่นบราซิลครับก็ตกลงกับประเทศจีนนะฮะก็ทำการค้าการขายกันแล้วและทำการชำระเงินกันเป็นเงินหยวนครับแทนที่เหรียญดอลลาร์สหรัฐครับประเทศต่อมาก็คือซาอุดิอาระเบียนะครับกับจีนครับก็คือกำลังพิจารณากันอยู่นะครับนั่นคือการซื้อขายน้ำมันกันครับก่อนหน้านี้ซาอุกับจีนเนี่ยจะใช้เงินสกุลกลางกันครับก็คือเป็นเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะตอนนี้เขากำลังอนุมัติกันครับเพื่อที่จะซื้อขายกันเองโดยใช้เงินหยวนครับ แต่ถ้าเกิดว่าซาอุดิอาระเบียไปขายให้กับอีกภาคพื้นหนึ่งอเมริกาเนี่ยก็คงทำการตกลงกันเขาคงไม่ได้มาจ่ายเงินหยวนหรอกครับเขาคงมาจ่ายเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะฮะแต่ขณะเดียวกันซาอุมากับไทยก็คงทำสัญญากันว่าจะจ่ายเป็นเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือเปล่า หรือว่าจะจ่ายเงินหยวน ขึ้นอยู่กับว่าเงินหยวนนั้นน่ะทำให้เรามีประโยชน์มากกว่ายังไง อย่างเช่นอาร์เจนตินาครับเพิ่งจะตกลงการใช้เงินหยวนกับประเทศจีนในการซื้อสินค้านะฮะสั่งสินค้าจากประเทศจีนเนี่ยโดยใช้เงินหยวนครับเพราะว่าอะไรก็เพราะว่าจีนเองทำสัญญากับอาร์เจนตินาครับว่าถ้าเกิดว่าใช้เงินหยวนนะเราจะอนุมัติในการส่งสินค้าภายใน 90 วัน ซึ่งแต่ก่อนการอนุมัติเนี่ยใช้เวลาถึง 180 วัน นี่คือผลประโยชน์ที่มากขึ้น แล้วทำไมจะไม่ใช้เงินหยวนล่ะ แล้วก็อีกประเทศหนึ่งก็คือจีนกับฝรั่งเศสครับก็ได้ทำการตกลงกันแล้วนะนั่นคือการซื้อน้ำมันขายน้ำมันกัน แล้วก็แก๊สธรรมชาติด้วยนะครับโดยการซื้อขายกันเป็นเงินหยวนครับ นี่คือสิ่งที่จีนพยายามครับที่จะให้แต่ละประเทศเนี่ยมาใช้เงินหยวน แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จนะคือตอนนี้จีนมาเป็นเบอร์หนึ่งละโดยการใช้เงินหยวน เราลองหันมาดูกันนะครับว่าไทยเองเนี่ยได้เข้าไปทำสัญญากันในการที่จะใช้เงินหยวนเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยมีด้วยกัน 3 ประเทศที่ทำการตกลงกันนะคือมาเลเซีย อินโดนีเซีย แล้วก็ไทยนะครับแล้วก็จีนเองก็อยากจะให้ทางด้านประเทศอาเซียนของเรานะฮะมาใช้เงินหยวนกัน ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้นะฮะทางด้านภาคพื้นเอเชียใกล้บ้านเราเนี่ยก็จะมี ไทย ลาว เมียนมา และกัมพูชาครับ แล้วจีนเองก็ได้สร้างระบบการชำระเงินนะฮะด้วยระบบ CIPT ครับ CIPT นะฮะนั่นก็คือเป็นระบบกลางที่สามารถที่จะจ่ายเงินชำระเงินกันนะฮะได้ง่ายยิ่งขึ้น ก่อนหน้านี้ครับทั่วโลกเนี่ยชำระเงินกันด้วยระบบของเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับได้มีการชำระเงินนะฮะแล้วก็ตรงไปที่นิวยอร์กครับแล้วก็มีการหักบัญชีนะฮะในการบริการเนี่ยสูงมากๆเลยครับด้วยระบบนี้นะฮะก็เลยจีนก็เลยอยากจะให้อาเซียนของเราเนี่ยเข้มแข็งและแข็งแกร่งมากขึ้น โดยการใช้เงินของประจำท้องถิ่นเป็นหลัก แล้วก็อ้างอิงแล้วก็ทำการค้าการขายกันระหว่างประเทศเนี่ยขอให้ใช้เงินหยวนครับเราจะเห็นว่าอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาครับ มันไม่ใช่เลยนะเกี่ยวกับเรื่องว่าโอ้โห ลาวใช้เงินหยวนแล้วเงินกีบจะหายไปแล้วกลายเป็นว่าลาวจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของประเทศจีนนะฮะอันนี้ไม่ใช่เลยนะครับ แล้วคุณลองดูซิว่าในบางประเทศเนี่ยเขาอนุมัติใช้เงินหยวนกันแล้ว เป็นการอ้างอิง เป็นการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันเนี่ย มันก็คือการเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับแต่ละประเทศนั้นครับ แล้วก็ประเทศนั้นๆเนี่ยก็จะได้เกิดประโยชน์อันสูงสุดครับ แล้วคุณรู้ไหมครับว่าตอนนี้ทำไมเงินลาวถึงได้อ่อนค่าลง และนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็เพราะว่าหลาย ๆ ประเทศเนี่ยหันมาใช้เงินหยวนกัน ก็เพราะว่า เขากลัวกันครับว่าดอลลาร์สหรัฐเนี่ยจะไม่เสถียรภาพ เงินดอลลาร์ไหลออกนอกประเทศก็จะทำให้เงินสกุลต่างๆ ที่การค้าการขายกันเนี่ยต่ำลงอ่อนค่าลง แล้วขณะเดียวกันสหรัฐก็คว่ำบาตรรัสเซียครับ แล้วก็กับคู่ค้าที่เป็นพันธมิตรกับรัสเซียด้วยนั่นหมายถึงจีนแล้วก็สปปลาวด้วยฮะแล้วไทยก็มีผลกระทบเหมือนกันทุกวันนี้ ไทยเองก็อ่อนค่าลงบ้าง แต่ลาวเองเนี่ยก็มีผลกระทบที่ทำให้เงินเนี่ยอ่อนค่าลง เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นมาตรการหนึ่งนะฮะของสปปลาวที่เขาคิดว่าเขาจะใช้เงินหยวนเนี่ยเข้ามาแทนที่เงินดอลลาร์สหรัฐครับ แล้วก็จะทำให้เกิดผลประโยชน์มากขึ้น เกิดเสถียรภาพมากขึ้น แล้วก็เงินเข้ามาในประเทศนี้มากขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นผมกลับมองว่าวิธีการอย่างนี้มันเหมือนกับเรื่องใกล้ตัวกับไกลตัว เมื่อไหร่ที่บ้านเราแข็งแรง เพื่อนบ้านแข็งแรง เราก็แข็งแรง ผมว่าจีนคิดอย่างนั้นครับ เพราะว่าจีนอยากให้อาเซียนทั้งหมดเนี่ยพึ่งพาตัวเอง แล้วก็พึ่งกันเองก่อนที่จะไปพึ่งข้างนอกนะฮะ อันนั้นคือสิ่งที่ จีนอยากจะให้แต่ละประเทศหันกลับมาใช้เงินหยวนครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่ายังไง
หนึ่งสองสามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องไทยลาว together ด้วยเด้อ
ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชัดชะดาชาชัดชะดาชาชัดชะดาชัดชา ฝั่งลาวมีของดีมากมาย ฝั่งไทยก็มีหลากหลาย ลาวไปไทยมา คบหาด้วยใจ วัฒนธรรมยิ่งใหญ่ ท่องเที่ยวไปไทยลาว together ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชาชาดาชาชาชาดาชาชาชาดาชาชา คุยกันตามประสาพี่น้อง มาเยี่ยมมาพอนากัน บ้านไกลเฮือนเคียงเฮาฮักแพงกัน น้ำโขงก็ไม่อาจกัน หัวใจของไทยกับลาว ชาชาดา ชาดาชาดานานา ชาชาดาชาชาชาดาชาชาชาดาชาชา ไทยคิดถึงลาว ลาวคิดฮอดไทย เมื่อใดที่เราห่างกัน ส่งใจไปหา นับคืนนับวัน เฝ้ารอจะมาเจอกัน ไปด้วยกันสร้างฝันไทยลาว ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ไทยลาว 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 together ชาชาดาชาชา ไทยลาว together.
คราวหน้านะครับ ถ้าเรามีบทความอะไรดีๆ อย่างนี้เนี่ย เราจะมาแบ่งปันกันนะครับ กับช่องไทยลาว Together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ